มีหน่วยงานเนี่ยเข้ามาแต่ว่าเขามาคนเดียวนะคะเขาขับรถ Honda Civic สีออกบอลเทาๆหน่อยอะค่ะ ขับรถมาแล้วก็มาจอดที่หน้าร้านค่ะก็มาเข้ามาก็มาสอบถามค่ะมาถึงก็สวัสดีครับ โบก็เลยถามเขาว่าพี่หาอะไรคะอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าถามว่า มาซื้ออะไรคะถามได้นะคะหาสินค้าตัวไหนไม่เจอถามได้คือน้องได้จ่ายตั๋วได้เสียตั๋วอะไรให้กับทางปภ.ภาคหนึ่งไหมพอดีว่าพี่จะมาอธิบายให้ฟังว่านายคนเก่าอ่ะย้ายออกไปแล้วนายใหม่มาประจำแทนเขาก็เลยส่งให้พี่ลงมาตรวจสอบลงมาสอบถามดูตามร้านค้าค่ะ ว่าได้เสียตัวนี้อยู่ไหมถ้ายังเสียอยู่ก็คือนายเก่าย้ายไปแล้วต้องมาเสียให้กับนายคนใหม่นะเขาส่งพี่มาให้มาเก็บหนูก็เลยถามเขาไปว่าพี่มาจากปภ.ภาคหนึ่งย่อมาจากอะไรคะพอดีว่าหนูไม่รู้จักจริงๆเพราะว่าทุกอย่างที่ว่ามาตรวจสอบมาอะไรเนี้ย ค้าขายหนูก็เสียกับสรรพากรเสียกับเทศบาล แจ้งรายละเอียดกับทางรัฐถูกต้องหมดแล้วค่ะ แล้วเขาก็บอกอ๋อไม่เกี่ยวแต่ว่าพี่จะมาสอบถามพอดีว่าพี่ดูแลส่วนภาคกลางอยู่พี่จะเก็บตรงเนี้ยในจังหวัดอยุธยาแล้วก็จังหวัดสระบุรีพี่จะเก็บมาหมดเลยค่ะ หนูก็บอกอ๋อถ้างั้นหนูขอดูบัตรแสดงตัวตนได้ไหมคะ ขอชื่อก็ได้พี่เขาก็ไม่ให้ชื่อไม่ให้บัตรอะไรเลยค่ะไม่แสดงตัวตนเลย ก็เลยเริ่มกลัวก็เริ่มคิดว่าไม่น่าจะใช่เพราะว่าถ้าเป็นหน่วยงานที่จะมาตรวจสอบหรือ ตรวจสอบสินค้าอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมีใบอะไรมาแจ้งอะค่ะ ก็เลยโทรหาครอบครัวโทรหาผู้ใหญ่บ้านอะไรเงี้ยค่ะ ให้มาช่วยดูวันนั้นนะคะถ่ายเลยน้องอยากถ่ายถ่ายเลยพี่มาถูกต้องอยู่แล้วจะได้รู้ว่าพี่เป็นใครถ้าไม่นั้นน้องก็แจ้งตำรวจด้วยก็ได้นะหนูก็บอกอ๋อค่ะถ้างั้นเดี๋ยวหนูแจ้งตำรวจมาดีกว่าแต่เพิ่นว่าวันนั้นหนูก็ไม่ได้เอามาเพราะว่ามีผู้ใหญ่บ้านมาอยู่แล้วค่ะมีผู้ใหญ่บ้านของตำบลมาดูแลลูกบ้านมาดูแลที่ร้านแล้วก็มีผู้ใหญ่หลายๆท่านก็มาอยู่ช่วยอยู่แล้วค่ะ เขาก็เลยแบบว่าก็เหมือนยังแบบว่าทำไมไม่เอาตำรวจมาเหมือนว่านั่นแต่วันนั้นก็ยังว่าเสียดายที่ว่าไม่ได้แจ้งตำรวจจริงๆให้มาค่ะเพราะว่า มีผู้ใหญ่มาเห็นเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเยอะตามข่าวตามคลิปเพราะเราก็เล่นโซเชียลอยู่แล้วอะค่ะเอ๊ะจะจริงหรือไม่จริงแต่ว่าที่ดูได้อ่านตามข้อกฎหมายของอินเทอร์เน็ตดูว่าคือมีข้ออะไรมั่งเรามีสินค้าตัวไหนที่ผิดกฎหมายไหมเราก็ไม่มี เราก็เลยเอ๊ะไม่น่าใช่ ไม่น่าจะใช่ ก็เลยเริ่มที่จะสู้กับเขาอะค่ะ ก็คือแบบใช้คำพูดที่ว่า แข็งขึ้นนะคะจะไม่พูดนอบน้อมแล้วก็เริ่มแบบ ไม่แล้วค่ะพี่ไม่ค่ะพอก็เลยบอกว่าไม่ใช่แล้วค่ะพี่ เพราะว่าถ้าเสียอะไรเงี้ยไม่น่าใช่อะค่ะ เพราะว่าหนูก็เสียถูกต้องหมดแล้ว หนูก็เลยวิ่งไปเอาเอกสารเพื่อจะมายืนยันกับเขาแต่ทางผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่าไม่ยังไม่ให้เอาเอกสารตัวเนี้ยให้เขาดู เพราะว่าเขาไม่มีบัตรแสดงตัวตนอะไรมาเลยเขาก็ มาพูดว่าจะต้องจ่ายจำนวนเงิน จ่ายตั๋วตัวเนี้ยค่ะ จ่ายตั๋วเขาพูดว่าตั๋วค่ะ เสียตั๋วจ่ายตั๋ว ได้โพสต์เตือนภัยกันหลายๆ คนมีพี่ท่านหนึ่งโพสต์ก่อนก็เลยเริ่มเข้าไปคอมเมนต์แล้วก็เลยเริ่มเห็น ในแชทในคอมเมนต์ก็คือมีคนโดนเยอะค่ะ ก็เลยแบบรวมตัวกันดีกว่าว่าเราเตือนภัยดีกว่า แล้วเขามาคนเดียวค่ะ เป็นผู้ชายรูปร่างแบบ สูงท้วมผิวเข้มเลยค่ะ แต่ถามว่าหน้าตาดีไหมก็หน้าตาดีค่ะ แต่ว่า ก็ดูแล้วแบบไม่น่าทำแบบนี้อะค่ะ ไม่น่าจะทำแบบนี้